สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณตอนนี้ แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ Gregory Scott Tarot ในการเปิดเรื่องราว ดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา ก่อนที่จะมาเปิดการ์ดข้อความทั้งหมด ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีกันก่อน หากใครมีข้อมูลที่ตรง ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขวันเกิดเดือนเกิดหรือวันที่มีสถานการณ์สำคัญระหว่างคุณและเขา ก็เป็นไปได้ว่าคำทำนายอาจตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภกัน ธาตุลม ราศีกุมเมถุนตุล และธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎพิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข สาม ห้า หก แปด เก้า สิบสี่ สี่สิบเอ็ด สิบห้า และ ห้าสิบเอ็ด วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ และวันเสาร์ Random for you ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณตอนนี้ ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์พลังงานเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ Three of Swords พลังงานของคนที่มีปัญหามีประเด็น คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจน้อยใจ คนที่ห่างเหินห่างไกล เดินหันหลังให้คุณไปแล้ว วันนี้ตอนนี้ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ เขาทำให้คุณเจ็บปวดมาก กรณีที่หนึ่ง เขานอกกายนอกใจ หรือว่าเจ้าชู้ มีตัวเลือกมาก และให้คุณเป็นตัวเลือกหนึ่งในนั้น กรณีที่สอง คุณกับเขาเนี่ย มีปัญหามีประเด็นกันเรื่องสิ่งที่เข้ากันไม่ได้ นิสัยส่วนตัวบางอย่าง ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ทะเลาะขัดแย้งกัน โดยที่ไม่ได้มีมือที่สาม หรือว่าไม่ได้มีใครมาแทรกแซงในความสัมพันธ์ กรณีที่สาม ใครคนนี้เขาเงียบหายไปนานเหลือเกิน จากที่เคยผุผุโผล่โผล่แต่คราวนี้เงียบหายไป เงียบหายไปนานมาก จนคุณรู้สึกอยากจะตัดใจอยากจะ move on เขาไปเห็นสิ่งอื่นสำคัญมากกว่าคุณ เช่นเรื่องการเงินการงาน เรื่องชีวิตของตัวเขาเอง ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม คุณเจ็บปวด เพราะเขาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณให้ หรือพลังงานที่คุณอยู่ในชีวิตเขา ไม่ได้มีค่า ไม่ได้สำคัญ The Magician คนคนนี้เป็นคนที่คิดเยอะ คิดมาก ใช้สมองเยอะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ก็เลยพัฒนาช้ามาก เพราะเขาจะใช้เหตุผลทางสมองมาตัดสินใจ ร่วมกับความรู้สึกในหัวใจเสมอ แต่ในขณะเวลานี้ที่คุณนิ่งเงียบไปที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขาได้ทบทวนเรื่องราวเหตุการณ์ระหว่างคุณและเขา เขาได้ไตร่ตรองถึงเหตุผลทุกอย่างแล้ว เขารู้คำตอบดีแล้วในวันนี้ว่าคุณเป็นคนที่สำคัญ ว่าเขารักคุณ เขายังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ และเขามองเห็นแล้วว่าคุณน่ะดีกับเขามากแค่ไหน คุณจริงใจกับเขาจริงจังกับเขามาก เขาอยากจะกลับมาแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่าง อยากจะทำให้คุณมีความสุข อยากจะเคลียร์ใจกัน อยากจะมาขอโทษคุณ Five of Wands บางคนบางกรณีทะเลาะกันรุนแรงมาก มีคำพูดที่รุนแรงเสียดแทงจิตใจหรือว่าประชดประชัน บางคนด่ากันด้วยคำพูดที่หยาบคาย หรือ บางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ โกรธกันไม่พูดกัน ทะเลาะกันด้วยความเงียบ ใครทักหาก่อนแพ้ เหตุการณ์เป็นเช่นนี้ และตอนนี้หัวใจกับสมองเขาตีกันหนักมาก เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากจะมี take action อยากจะติดต่อสื่อสารกลับมาเคลียร์ใจมาพูดคุยกันกับคุณ Eight of Swords เขาทุกข์เครียดมากๆ แล้ววันนี้เขารู้สึกผิดอย่างมาก เขาไม่มีความสุขเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับ ความผิดเนี้ยติดอยู่ในหัวใจเขาตลอดเวลา ไม่อาจที่จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข ความผิด สิ่งที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ยเหมือนชะงักติดหลัง ที่เขาไม่อาจที่จะทำใจ ให้ move on จากมาหรือว่าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเสียใจจริงๆนะวันนี้ ความทุกข์อย่างมากมายเกิดขึ้นเมื่อเขาได้มีสติได้มองเห็นความจริงในความรักที่คุณมีให้เขา เหมือนเขาได้ทำร้ายคุณและทำลายความรักของคุณให้พังคามือ Nine of Pentacles ใครคนนี้เขาอยากกลับมาทำงานในความสัมพันธ์ อยากตอบแทน ความรัก ความดีของคุณ เขาเตรียมของให้คุณด้วยนะ เป็นของที่มีมูลค่า หรือว่าอยากให้เงินคุณ อยากเปย์คุณ อยาก support คุณ อยากทำทุกอย่างทุกวิถีทางให้คุณมีความสุข และให้คุณรับรู้ได้ว่าคุณคือคนสำคัญของใจ Nine of Pentacles บางกรณีที่เขาเห็นความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่าคุณในเรื่องการเงินการงาน วันนี้เขาประสบความสำเร็จอย่างมาก มีเงินมีทองมากมาย แต่ในความร่ำรวยมั่งคั่งนั้น ใครคนนี้เงียบเหงาอ้างว้างหัวใจ รู้สึกโดดเดี่ยวอย่างมากที่ชีวิตไม่มีคุณ เขาอยากกลับมาทำให้คุณเนี่ย เป็นหนึ่งเหรียญเนี่ยที่ทำให้เก้าเหรียญนี้เต็มสิบ หัวใจเขาจะสุขสมบูรณ์ไม่ได้ ถ้าชีวิตเขาขาดคุณ อ่านี่คือสถานการณ์ ต่อไปเราจะมาดูข้อความด่วนจากเขาถึงคุณตอนนี้ So many things remind me of you หลายสิ่งหลายอย่างทำให้ฉันนึกถึงคุณ Just being near you is intoxicating แค่ได้อยู่ใกล้คุณก็ทำให้ฉันมึนเมา เขาก็หลงรักคุณน่ะ เหมือนตกอยู่ในภวังค์ และตัวของเขาเองเนี่ย ก็ยังงงๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องมี take action แบบไหน จึงจะดีที่สุดกับเหตุการณ์นี้ I knew exactly what I was doing ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ I want to tell you how I feel ฉันอยากบอกคุณว่าฉันรู้สึกยังไง I look for you everywhere ฉันมองหาคุณทุกที่ เขาคิดถึงคุณหนักมากนะ ถ้าใครคนนี้ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันคุณ ไม่ได้มีโอกาสพบเจอกันง่ายนัก เขาสอดส่องคุณหนักมากในทุกช่องทางในสื่อโซเชียลทุกอย่างที่เขาจะหาคุณเจอ หรือหากเขาเป็นคนที่อยู่ในชีวิตประจำวัน ทำงานที่เดียวกัน บ้านใกล้เรือนเคียงกัน เขาแอบมองแอบส่องคุณตลอดอะ วันนี้คุณมาทำงานไหม วันนี้คุณกลับบ้านกี่โมง คุณเป็นยังไง เมื่อคุณสังเกตคุณอาจมองเห็นสายตาของเขาได้ว่าเขาจ้องมองดูคุณอยู่ I can't stop thinking about you ฉันหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ เขาคิดถึงคุณหนักมากเลยอะ Energy ถึงไพ่ใบเนี้ยเป็นความคิดถึงนึกถึง ไม่สามารถลบออกจากสมอง ไม่สามารถลบออกจากหัวใจเขาได้เลยในขณะเวลานี้ คิดถึงคุณ หนักมากแทบคลั่งเลยนะ Energy ความคิดถึงแรงมากๆ I want to get you drunk ฉันอยากทำให้คุณเมา เขาอยากมอมเหล้าคุณนะเนี่ย อืม Energy แบบ คิดว่าถ้าเราสองคนเนี่ยเมาอาจจะพูดความจริงหรือพูดความรู้สึกกันได้ชัดเจนขึ้น คือกล้าพูด กล้าแสดงความรักความรู้สึกที่ชัดเจนต่อกันได้มากขึ้น Yeah No ใช่ ไม่ ใช่หรือไม่ เขาสับสนน่ะ energy เขาอะ เขาก็ไม่รู้จริงๆตอนเนี้ยว่าเขาควรจะทำยังไง ควรจะ move on ดี ควรจะปล่อยคุณไปหรือกลับไปง้อคุณ แล้วถ้ากลับไปอ่ะ คุณจะยังยอมรับหรือปฏิเสธเขาอ่ะ อืม จะใช่หรือไม่ในความสัมพันธ์นี้เขาไม่แน่ใจในตัวคุณจริงๆในวันนี้ You matter คุณสำคัญ วันนี้เขารู้คำตอบแล้วนะ ว่าคุณเป็นคนที่สำคัญต่อใจอย่างมาก You already know คุณรู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่าอะไรจ๊ะ รู้อยู่แล้วว่าเขาคิดถึงคุณมาก เขายัง move on ไม่ได้ ยังตัดใจไม่ได้ เดี๋ยวก็กลับมา Sex with you แหม่ ไพ่ก่อนหน้านี้นะ เลยบอกว่าอยากมอมเหล้า มีแผนการนะเนี่ย อยากมอมเหล้า อยากมีเซ็กกับคุณ เขาลุ่มหลงคุณนะ คิดถึงหนักมาก แล้วก็ชอบมโนภาพจินตนาการ ว่ามีเซ็กส์ มีเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณน่ะ หรือในที่เนี้ยเขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ รูปร่างหน้าตาถูกใจตรงสเปคเขาอะนะ มีเรื่องเสน่หาราคะ มี passion ความลุ่มหลงหลงไหล ในร่างกายคุณในตัวตนคุณอย่างมาก I miss you do you ฉันคิดถึงคุณ แล้วคุณล่ะ เขาคิดถึงคุณแล้วคุณคิดถึงเขาไหม เขาอยากรู้เหลือเกิน อยากกุมมือไว้อย่างนี้นานๆ เขาก็ไม่อยากสูญเสียคุณไปอ่ะ อยากให้คุณให้โอกาสเขา อยู่เคียงข้างเขา อย่าปล่อยมือจากเขา เธอคือพรหมลิขิต เขาเชื่อว่าคุณน่ะเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาของเขา ไม่มีความบังเอิญใดการได้พบเจอคุณได้รักคุณ ได้ผูกพันกัน นะเขาเชื่อว่าคุณเป็นคนของโชคชะตา โปรดอย่าสงสาร เขาก็รู้สึกผิดว่าเขาใจร้ายทำให้คุณเจ็บปวด อย่าสงสารเขาเลย ให้เขาได้รับโทษแบบนี้แหละ ให้เขาทรมานจิตใจอย่างนี้แหละ มั่นกันไว้ก่อน เขาอยากจะแสดงความชัดเจนกับคุณนะ การที่เขาคิดแผนการต่างๆตอนนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามี take action คุณจะได้รับสถานภาพความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมาก หรือเขาจะพูดถึงเรื่องการแต่งงานมั่นหมายคุณได้มั่นใจในความรักครั้งนี้ เราเข้ากันไม่ได้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยังขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งกัน บางคนไม่ได้มีมือที่สามเลยนะ แต่เป็นเพราะตัวตนคุณกับเขา หรือบางคู่เนี่ยมีอีโก้ทั้งคู่ต่างคนต่างไม่ยอมลงให้กัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็เลยต้องแยกจาก ให้คุณได้รู้ว่าคิดถึงกันแค่ไหน โดยเฉพาะเขา เขาจะต้องเรียนรู้ว่าการที่ไม่มีคุณเนี่ย มันอยู่ยากกว่าการที่อยู่กับคุณแล้วปรับตัวเพื่อให้เข้ากันได้ดี ฉันยังไม่พร้อม ตอนนี้ energy เขาสับสนนะใจหนึ่งก็อยากง้อ ใจหนึ่งก็ยังไม่อยากทำอะไร แต่การ์ดใบนี้ก็ได้บอกแล้วว่าเขายังไม่พร้อมตอนนี้ คุณกับเขาต้องอยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบต่างคนต่างอยู่กันไปสักระยะหนึ่ง ให้เขาได้คิดถึงคุณแบบทนไม่ไหวจริงๆอ่ะนะ แล้วเขาจะมี take action แต่ตอนนี้เขาทุกข์ทรมานจิตใจ แล้วก็รู้สึกผิดอยากขอโทษคุณอย่างมาก แต่ยังไม่พร้อมจริงๆ หรืออีกความหมายเขากระดากใจ จะมาหน้าบางหน้าอายตอนนี้นะ ยังไม่กล้าเข้าหาคุณ ยังไม่รู้ว่าจะต้องสรรหาคำพูดไหนอ่ะ เออ ที่จะมาง้อคุณ หรือยังไม่กล้าพอ หากคุณไปว่าเขาหรือว่าไล่แห่เข้าไปอ่ะ โอ้ เขาก็รับมือไม่ไหวอ่ะ รู้สึกว่าต้องให้ความนิ่งเงียบหรือให้เวลาที่ยาวนาน ทำให้คุณสงบมากกว่านี้ ตอนนี้เขาก็เลยยังไม่พร้อม ที่จะมาบอกข้อความด่วนเหล่านี้ถึงคุณ นะ ก็ได้แต่ฝากไพ่ ฝากพลังงานข้อความต่างๆมาถึงคุณ อ่า แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ